คาถาบูชาขอโชคขอลาภพระศรีวลี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
ขอให้ผู้สวดคาถาบูชาพระศรีวลีเป็นประจำ มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยดังปรารถนาทุกประการเทอญ